สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน สำหรับวันนี้เรามาพบกันกับวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ ต่อไปก็เป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อประเทศชาตินะคะ ก็คือการรู้บุญคุณของประเทศชาติที่ให้ความสงบสุขในปัจจุบันมีความรู้สึกภาคภูมิใจในความเป็นชาติไทยที่มีสามสถาบันเป็นหลักก็คือสถาบันชาติ สถาบันศาสนา แล้วก็สถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ ซึ่งคนไทยต่างเคารพเทิดทูน เราจึงควรแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อประเทศชาติดังนี้นะคะหนึ่งก็คือประพฤติปฏิบัติตนเป็นคนดีเป็นพลเมืองดีของชาติ สอง เคารพศรัทธาและยึดมั่นในพระรัตนตรัย สาม ประกอบอาชีพด้วยความซื่อสัตย์สุจริต สี่ มีความสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียว มีความรักใคร่กลมเกลียวกัน และเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันนะคะ ห้า มีความจงรักภักดีต่อองค์พระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ หก ร่วมใจกันรักษาวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของชาติ เจ็ด มีความขยันหมั่นเพียร และก็ แปด ช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติอย่างเคร่งครัดนะคะ แปด ค่ะ ข้อใดเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อประเทศชาติ กอไก่ เคารพกฎหมาย ขอไข่ ดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม คอควาย ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสส งองู ถูกทุกข้อค่ะ อ่า ข้อนี้ตอบข้อไหนดีคะนักเรียน คำตอบข้อนี้ก็คือข้อ อ่า ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ ข้ององูถูกทุกข้อค่ะ ข้อเก้าค่ะ ต่อไปข้อเก้า การกระทำในข้อใดเป็นการเคารพในธรรม ข้อไก่ กราบไหว้พ่อแม่ ขอไข่ พูดจาสุภาพกับคุณครู ข้อควาย ถวายความจงรักภักดีต่อในหลวง งองู ทำตามหน้าที่ของตนเองให้เต็มความสามารถ อ่ะคำตอบข้อนี้คือข้อ งองูนะคะ การแสดงความเคารพในธรรมเนี่ยก็คือการที่เราทำตามหน้าที่ปฏิบัติตามกฎตามระเบียบ อย่างเคร่งครัดอย่างเต็มความสามารถนะคะ ต่อไปข้อสิบข้อสุดท้ายค่ะ คุณยายจะนำสิ่งของไปบริจาคให้เด็กกำพร้าทุกเดือน การกระทำของคุณยายตรงกับข้อใด กอไก่ทานใหม่ ขอไข่ศีลละใหม่ ขอควายภาวนาใหม่ และก็งองูถูกทุกข้อค่ะ อ่ะคำตอบข้อนี้คือข้อ กอไก่นะคะ ทานมัยก็คือ การให้ทานนะคะ ส่วนศีลมัยเนี่ยคือการรักษาศีลและภาวนามัยก็คือการ นั่งสมาธินั่นเองค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์ถัดไปนะคะ